สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูคุณพี่ครับ ถามไปถามมาคุณพี่ว่าจะทำที่เตรียมดินนี้ก็คือจะ เอาทำต้นกล้าสำหรับ ปลูกข้าวนะครับ พื้นที่3 งานนะคุณผู้ชม นี่ก็ปลูกแบบปักชำนะครับ ถ้าใหญ่มาปั๊บจะถอนแล้วก็ เขาโตประมาณสัก30 เซนหรือ40 เซนแล้วก็จะถอนไปปลูก ไม่ได้หว่านนะครับคุณผู้ชม ถ้าปลูกปั๊บเนี่ยมันจะ ข้าวจะได้เยอะครับคุณผู้ชม ถ้าพื้นที่ประมาณสัก7 ไร่เนี่ยก็จะได้ข้าวประมาณนู้นนะครับ ประมาณ100 กระสอบ100 กระสอบปานนะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าหว่านนะครับคุณผู้ชมที่สวนผมก็หว่านครับหว่าน7 ไร่นี่ หรือ5 ไร่นี่ผมได้แค่50 กระสอบนี่ถือว่าโชคดีแล้วครับ <laughs> นี่ครับการทำนานะครับสมัยนี้ก็มีอยู่พี่คนเดียวเนี่ยแหละครับ ไม่มีใครมาช่วยดูครับ นี่ถ้าทั้งหมดในพื้นที่เกือบไร่ดูครับ ไม่มีคน รุ่นอายุ20ไม่มีเลยครับคุณผู้ชมดูครับ บรรยากาศในการทำนา
71แล้ว
71เนี่ยอีกต่อไปก็ ผมว่านาแถวนี้คงไม่มีใครจะทำแล้วครับ รุ่นของคุณพี่หมดไปแล้ว ผมว่ายากนะครับ คงจะเป็นนาหว่านแล้วคุณผู้ชมถ้าทำก็นาหว่านนาหว่านก็ถือว่าได้ข้าวไม่มากก็ต้องทำใจครับ เพราะว่าอะไร ง่ายความง่ายนะครับ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังตอนเช้าครับการ ทำนาก็มีหลายรูปแบบครับ นี่คือเอาไปต้นกล้าไปชำ ก็ใช้คนปลูกเยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะลำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ชมบรรยากาศทุ่งนาวันนี้ก็ ฝนฟ้าครึ้มครับทำงานกลางแจ้งสบายครับ ไปก่อนครับ